และล่าสุดนี้ ทั้งหมดแต่ละกลุ่ม เจ็ดกลุ่มก็ได้ถูกทหาร นำตัวไปที่พลหนึ่งรอ เรียบร้อย แล้วก็ ตอนนี้ นายประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้ประกาศยึดอำนาจณตอนนี้ครับพี่น้องครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับ
เราอยู่ในความสงบก่อนนะครับพี่น้องครับ
การต่อสู้ของเราอย่างที่เราเคยได้บอกไว้แล้ว
เดี๋ยวก่อนนู้น เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรผมจะมาแจ้งพี่น้องทราบเป็นระยะระยะ กำลังประสานกับแกนนำนปช ที่โดนเอาตัวไปอยู่ ในกองทัพภาคที่หนึ่งใช่ไหม กองพลหนึ่งนะฮะ นะครับเดี๋ยวจะมาทราบจะมารายงานกันเป็นระยะนะครับพี่น้องครับ อยู่กันปกติก่อนนะครับพี่น้องครับขอบคุณฮะ
ปล่อยนะครับสรุปว่าในขณะที่ที่ผมพูดไปกองทัพปฏิบัติภารกิจในการรัฐประหาร พี่น้องที่อยู่ที่นี่ ที่อยู่ทางบ้านอาจจะดูผ่านเว็บไซต์ก็ดี คิดการสิ่งใด ต้องการต่อต้านการรัฐประหารแค่ไหนก็เตรียมตัวไว้นปชแดงทั้งแผ่นดินก็บอกไว้แล้ว สำหรับการรัฐประหารนั้น ไม่เป็นที่ชื่นชมชื่นชอบของพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตย การแก้ไขปัญหาในความขัดแย้ง ในขณะที่ฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์แพ้การเลือกตั้งเสมอมานั้น เราก็ต้องการให้แก้ไข เป็นไปภายใต้กฎเกณฑ์กติกาประชาธิปไตย แต่สุดท้ายผบ.ทบ.ก็เลือก ในการใช้รัฐประหารซึ่งเป็นการบ่อนทำลาย ประชาธิปไตยและเป็นการทำลาย ประเทศไทย ไม่เคยคิดว่านานาประเทศทั่วโลกเขาจะท้วงติงอย่างไรแต่ท่านผบ.ทบ.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ดำเนินการตัดสินใจรัฐประหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องที่เคารพ พี่น้องครับ ผมไม่มีโอกาสได้สื่อไปถึงพี่น้องแถวต่างจังหวัด เราเคยประกาศผ่านเวทีแห่งนี้และเวทีนปชแดงทั้งแผ่นดิน การตั้งแต่ต้นตั้งแต่รัฐประหารสิบเก้ากันยายนสี่เก้าเป็นต้นมา ในขณะนั้นเราก็ต้านรัฐประหาร ต้านนายกเถื่อน ต้านการรัฐประหารต้องการให้มีการเลือกตั้งมาเร็วไว ผมก็ไม่แน่ใจ หลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศรัฐประหารแล้วเนี่ยเขาจะแช่แข็งประเทศไทยกี่เดือนกี่ปีกี่วันต้องรีบตัดสินใจกองทัพ นี่เป็นเรื่องสำคัญ เอาพี่หมูมีอะไรครับ ได้ได้ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับผมขออนุญาตคุยกับพี่น้องนิดหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตไปประชุมปรึกษาหรือกันเล็กน้อยเพราะขณะนี้เนี่ย พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ กองทัพ ได้นำตัวแกนนำของเราทั้งห้าท่านที่ไปปรึกษาหรือกันนั้นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในพลหนึ่งรอพร้อมๆกับกลุ่มกปปส แต่การปฏิบัติตัวของทุกๆฝ่ายผมมั่นใจว่ากองทัพ ต้องรักษาชีวิต ดูแลความปลอดภัยในชีวิตของแกนนำนปชแดงทั้งแผ่นดินเท่าเทียมกับกลุ่มอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน
นั้น
นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไป
เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าวกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
เดี๋ยวฟังนะครับ
ประชาชนในชาติเกิดความรักความสามัคคี เช่นเดียวกับห่วงที่ผ่านมา ตลอดจนเพื่อเป็นการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมและ ข้าราชการทหาร ตำรวจอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ส่วนราชการต่างๆที่มีอาวุธ เพื่อใช้ในราชการของหน่วย ห้ามเคลื่อนย้ายกำลังและอาวุธโดยเด็ดขาด เว้นแต่จะได้รับคำสั่ง จากหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติแต่เพียงผู้เดียว สำหรับคณะทูตานุทูตสถานกงสุล องค์กรระหว่างประเทศ รวมทั้ง ชาวต่างประเทศที่พำนักอาศัยอยู่ใน
พี่น้องที่เคารพ ใครพร้อมที่จะ ดังดัง ดังดัง ยังมั่นอกมั่นใจที่จะพร้อมที่จะเดินนะพี่น้องที่เคารพครับ เพื่อความปลอดภัยขอให้รู้เราอยู่ในที่มั่นก่อนเดี๋ยวผมจะปรึกษา เราไม่ต้องการให้บ้านเมืองตกอีกครั้งหนึ่งนะครับเราไม่ต้องการให้บ้านเมืองตกประชาธิปไตย แต่ว่าเราจะต้องได้ยินคำพูดจากผบ.ทบ.ซึ่งยึดอำนาจ เอากันเบาๆนะพี่นะนะเอาละครับพี่น้องเมื่อกี้ผมขอแล้วนะครับว่าเสียงพี่น้อง พร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะเดินไปฝั่งกรุงเทพมหานครถ้าพี่น้อง เราก็ไม่รู้ครับ ว่ามันจะเกิดหมู่หรือจ่า ต้องเข้าใจนะครับ ไว้เมื่อพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจรัฐประหารก็ให้รู้ไปว่าเขาจะคว้าควันทนกับอำนาจของประชาชนได้หรือไม่ครับพี่น้องที่เคารพ เอาละครับ
ถ้าเราสู้เราอยู่ด้วยกันตรงนี้แหละครับ เราก็จะไม่ไปไหนกันแล้วครับ นะครับไปดูส่วนหน้าส่วนหลัง ว่าวันนี้ก็ยึดอำนาจกันเต็มรูปแบบแล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องไปตกอกตกใจแล้วครับว่าคิดกันไว้แล้ว ล่วงหน้าสองวันแล้วว่าเกิดว่าเมื่อไหร่เขาจะเอาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับ วันนี้เดี๋ยวเขาประชุมกันสักพักหนึ่ง แต่ผมก็ยังคิดอยู่ลึกๆแล้วครับว่า ยังไงก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วครับวันนี้ธรรมะย่อมชนะอาธรรม นะครับอยู่ดีๆเนี่ยก็บอกว่าวันนี้จะเสียสัจจะโดยการที่วันนี้จะมาตกลงกัน แล้วก็ขอควบคุมตัวกัน ผมก็บอกว่า ถ้าเสียสัจจะในชาติเขาเรียกว่าใช้ชาติทหารก็ให้มันรู้ไปแล้วครับ วันนี้เราอยู่กันอย่างมีความสุขไปไม่เป็นไร ผมก็ยังอยู่กับพี่น้อง แล้วก็แกนนำก็ยังอยู่ด้วยกัน นะครับอย่าไปตกอกตกใจ ข่าวมาเดี๋ยวก็ต้องมีข่าวออกกันไปเรื่อยๆขอให้เราก็อยู่กันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะมีผู้ปราศัย ขึ้นกันมาขอให้พี่น้อง นะครับอยู่กันด้วยความสงบไม่ต้องห่วงครับ อยู่กันตรงนี้อยู่กันยาวๆนะครับอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ในเมื่อเราเดินกันมาอยู่ทางนี้อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด นะครับเดี๋ยวเราจะดูเรามีศิลปินกันบ้างไหม มีเพลงกันไหมเราร้องเพลงกันดีกว่าดีไหมครับ อ่าศิลปินมากันหรือยัง นะครับมีศิลปินใครจะร้องเพลงบ้าง นะครับอ้าวไม่พร้อมเดี๋ยวผมร้องเองก็แล้วกัน นะครับเอ้าขอเสียงหน่อยเร็ว ต่อสู้มาหลายปีเพื่อนพ้องน้องพี่อย่าเพิ่งระอาก้าวไปข้างหน้าปกป้องรักษาประชาธิปไตย มารำกลองยาวขอเชิญหนุ่มสาวพี่ป้านาอาสาวแก่หรือแม่ไม้ปู่ย่าตายายขอเชิญเข้ามาจะอยู่ภาคไหนอีสานเหนือใต้ก็ได้เข้ามา ฉันขอสัญญาชาตินี้ชาติหน้าหรือว่าชาติไหนขออยู่ตลอดไปหนทางยาวไกลแค่ไหนก็ตามอุปสรรคขวากหนามไม่เคยหยุดตามหัวใจ ประชา เอ้าขอเสียงหน่อยเร็ว ดังๆ เอ้า มารำกลองยาวขอเชิญหนุ่มสาวลุงป้านาอาสาวแก่หรือแม่ไม้ปู่ย่าตายายขอเชิญเข้ามาจะรำท่าในรำตับรำไทยรำได้ทุกรา รำเติงรำก่อนรำอรชรขอเชิญเข้ามา ต่อสู้มาหลายปีเพื่อนพ้องน้องพี่อย่าเพิ่งระอาก้าวไปข้างหน้าปกป้องรักษาประชาธิปไตย มารำกลองยาวขอเชิญหนุ่มสาวพี่ป้าน้าอาสาวแก่หรือแม่ไม้ปู่ย่าตายายขอเชิญเข้ามาจะอยู่ภาคไหนอีสานเหนือใต้ก็ได้เข้ามามาช่วยกันร้องในห่วงทำนองส่วนเจ ฮา ขอบคุณแฟนๆที่ยังเหนียวแน่นเป็นแฟนเรื่อยมาฉันขอสัญญาชาตินี้ชาติหน้าหรือว่าชาติไหนขอสู้ตลอดไปหนทางยาวไกลแค่ไหนก็ตามอุปสรรคขวากหน้ำไม่เคยหยุดตามหัวใจ ประชา เอา ไม่มีอะไรแล้วครับที่มันแก้ไม่ได้ นะครับมันแก้ได้หมดแล้วครับ นะครับ